สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 16 นะคะ กันยายน 2563 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องคะวันแห่งโชคลาภอีกแล้วค่ะพี่น้องนะ วันที่เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษนะคะมีโอกาสลุ้นก็ลุ้นกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องพิจารณานะคะ <laughs> กำลังของตัวเองด้วยนะคะพี่น้องคะในวันนี้ป้าหมอมี background นะคะขึ้นนะรูปนกทั้งหมดเลยนกหลากสีนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่น้องคะเพียงแต่ว่า อยากจะให้พี่น้องนั้นอิสระนะคะ หมดพันธนาการนะคะ ปลดปล่อยเหมือนกับนกนั่นเองค่ะ <laughs> หมายความว่าอิสระนะในเรื่องของการเงินเนาะอิสระในเรื่องของการงานนะอิสระในเรื่องของพันธนาการต่างๆนะอยากให้เหมือนกับนกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเนาะ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายค่ะพี่น้องค่ะค่ะในวันนี้เรามาทำนายดวงรายวันกันว่าในวันพรุ่งนี้พี่น้องในแต่ละวันเกิดควรที่จะระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะพี่น้องนะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยปรากฏว่า ยังคงมีพลังอยู่นะเริ่มดีนะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้นี่รู้สึกว่าจะออกเดินทางนะทำกิจทำการอะไรอย่างนี้พักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะพี่น้องคะนะแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าออกไปหาเงินในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เงินนะคะพี่น้องนะค่ะแต่ว่าเด่นในเรื่องของการเงินที่ได้มาจากการงานเป็นหลักละค่ะพี่น้องค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภลาภลอยสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์พอมีลุ้นนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือมีเงินเข้ามาแน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นไม่พูดมากค่ะพี่น้องค่ะไพ่ดีนะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร The Sun <laughs> พบทางออกทางสว่างและก็พี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้มีโชคลาภนะคะโชคลาภมาจากเด็กนะคะเด็กแล้วก็คนรักนะแล้วโชคลาภนี้ก็คือโชคจากการงานก็แล้วแต่หรือโชคจากการเสี่ยงในเที่ยวนี้ก็มีโอกาสลุ้นๆนะคะพี่น้องค่ะนะ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเนี่ยเจอทางออกทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องค่ะนะเอาละดีจังค่ะ เลขนำโชคไม่มีนะคะพี่น้องค่ะขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะและถ้าจะดูเลข นำโชคนะคะก็ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะก่อนหน้านี้ลงไปแล้วนะคะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ว่ายังไงคะเทพแห่งเวทมนต์นะคะพี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในวันพรุ่งนี้นะคะมีเซนส์พิเศษนะคะนี่มีเซนส์พิเศษนะถ้าใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคืนนี้นอนหลับนะคะแล้วก็ฝัน <laughs> นะฝันนะคะเทพแห่งเวทมนต์นี่มาแล้วนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ไม่มีอะไรค่ะเขาบอกว่าพี่น้องวันจันทร์มี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะมีเรื่องดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่ พี่น้องวันจันทร์ยังไม่มีครอบครัวนะคะก็จะได้เจอคนที่โอเคด้วยนะว่าอย่างนั้นนะคะ หรือไม่ก็เกิดรักวนขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ The Lover แล้วก็โชคดีในเรื่องของบุตรบริวารได้ด้วยนะคะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่า The Moon นะยังคงวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะถ้าจะบอกก็คือคิดในเรื่องของการงานคิดในเรื่องของการเงินคิดในเรื่องของบริวารคือพี่น้องวันจันทร์นะคะและก็ในไพ่ตัวนี้ยังคงหมายถึงว่า เซนส์พิเศษแรงฝันแม่นนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ขาคืนนี้หลับให้สนิทแล้วก็ฝันให้แม่นๆ <laughs> ป้าหมอจะหลับแต่หัวค่ำแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้หลับ <laughs> นะคะแล้วก็จะฝันนะคืนนี้ก็จะซื้อหวยซะหน่อยนึงพรุ่งนี้นิดหน่อยอ่ะป้าหมอซื้อนิดนึงป้าหมอไม่ค่อยมีดวงนะโอเคค่ะพี่น้องค่ะไม่มีอะไรค่ะลดในเรื่องความวิตกกังวลครุ่นคิดลงหน่อยนึงนะคะพี่น้องวันจันทร์นะและทุกอย่างก็จะดีค่ะค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารว่าไงคะ พี่น้องวันอังคาร ไม่โอเคเลยนะคะหนึ่งเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ก็ต้องดูแลสุขภาพ เรื่องของอารมณ์นะคะ และก็ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องขานะนี่ นะ2-3 ใบนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของบริวารความรักความสัมพันธ์นะคะระวังจะมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัว คนรักนะคะแล้วก็ บริวารในที่ทำงานนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ทักไม่ค่อยดีทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ระมัดระวัง2เรื่อง1เรื่องของอุบัติเหตุนะคะที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่อง ในไซต์งานนะเรื่องของ การมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวบริวารเพื่อนบ้านข้างเคียงนะคะแล้วก็บริวารในที่ทำงานนะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันอังคารขาทักไม่ดี2เรื่องนะคะในวันพรุ่งนี้นะและถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ย ถ้าไม่เสี่ยงได้ก็จะดีพี่น้องวันอังคารค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะนิ่งๆนะคะนิ่งๆ The Star โชคลาภยังไม่ตอบโจทย์นะคะพี่น้องคะโชคจากการเสี่ยงนี้ยังไม่ตอบโจทย์พี่น้องวันอังคารนะส่วนในทุกอย่างนั้นเนี่ย ขึ้น Tower ก็คือมินเมว่าจะเกิดการผิดใจกันกับบริวารนั้นนี่ก็บอกว่า The Star นิ่งๆเงียบๆนะคะ นิ่งๆเงียบๆนะอย่างนี้รอจังหวะรอโอกาสนะแล้วเรื่องต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีใช้ความรักความเมตตากับบริวารก็คือไพ่ใบนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันว่าไงคะ เดินทางฉลองนะคะในวันพรุ่งนี้นี่นะคะรู้สึกว่าเป็นวันดีด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะแต่งงานได้พี่น้องวันพุธกลางวันน่าจะแต่งงาน <laughs> นะคะอย่างนี้ก็คือหมายความว่ามี ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะนี่เยอะๆเลยนะแล้วก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จในส่วนของการงานนะคะและก็ยังคงที่จะต้อง เขาเรียกว่า ใจเย็นๆร่มๆสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะบริวารนะแล้วก็เตรียมที่จะฟันเขาอยู่เรื่อยนะคะอารมณ์นะคะสำคัญนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเคแล้วมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร The World <laughs> อุดมสมบูรณ์มีโชคมีลาภนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้โอเคเลยค่ะน่ะบริวารนะคะ ให้ใช้ความรักความเมตตาค่ะอารมณ์ต้องดีค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เราก็จะได้เสี่ยงโชค <laughs> แล้วก็จะโดนนะ ถูกนะคะเอาว่าอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมดวงใครเฮงมีโชคลาภดวงใครดวงมันนะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันพุธบางท่านนั้นเนี่ย ดวงดีแน่นอนค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเอาละและมาดูพี่น้องวัน พุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยเบาๆนะคะพี่น้องนะมี10ดาบนั้นมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของโชคลาภละในเรื่องของโชคลาภลอยการซื้อลอตเตอรี่นี่จากเสียงนี่ไม่ค่อยจะโอเคนะคะแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะไปหาคนรักนะคะพี่น้องค่ะนะคนรัก หรือไปแก้ปัญหาหรือ บริวารนะญาติสนิทมิตรสหายเนาะไม่ค่อยโอเคก็คือเขาอาจจะป่วยหนักและเราก็จะต้องไปเยี่ยมเขาออกนอกพื้นที่ไปนะคะพี่น้องค่ะนะถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องวันพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะออกรถใหม่ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะโชคดีในเรื่องของพาหนะนะคือสำหรับอัศวินด้วยค่ะ โอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะทักพิเศษว่ายังคงที่จะดีอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมอให้เสี่ยงโชคได้ค่ะแต่อย่าเยอะนะคะพี่น้องค่ะนะพระราชินีก็เขาบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในวันพรุ่งนี้ ในเรื่องของอาหารการกิน <laughs> นะคะนี่เสื้อผ้าอาภรณ์นี่นะคะ อันนี้ก็คือพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะกลางคืนค่ะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะและมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนคะในวันพรุ่งนี้ เดินทางทำกิจทำการแล้วก็ ประเด็นเรื่องของการเงินเป็นหลักค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า จะมี บริวารซึ่งอายุน้อยกว่าเนี่ยนำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมีโอกาสเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันคือพี่น้องวันพฤหัสบดีโชคดีนะคะในเรื่องของการงานกิจการตั้งดีขึ้นเนาะสำหรับพี่น้องวัน พฤหัสบดีนะคะโอเคค่ะ ไม่มีอะไรค่ะดีและมาดูว่าไพ่ยิปซี ทักพิเศษเรื่องอะไรนะWay of Fortune นะคะ มีการเดินทางค่ะไม่นิ่งค่ะนี่งี้ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินอยู่ค่ะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะแต่ว่ามีโอกาสพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกันคือพี่น้องวันพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ค่ะพี่น้องค่ะนะโอเคค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องค่ะนะ พี่น้องวันศุกร์ พี่น้องวันศุกร์ค่ะยังคงทำงานมุ่งมั่นตั้งใจอดทนนะคะพี่น้องค่ะนะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็คือลำไส้ นะลำไส้อักเสบประมาณนี้โรคกระเพาะอาหารอักเสบกรดไหลย้อนภูมิแพ้มีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลไม่แน่ใจว่าจะไปเองหรือ <laughs> ว่าจะไปเองหรือจะพาคนอื่นไปนี่อย่างนี้นะคะให้ระมัดระวังเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของสุขภาพนะคะส่วนเรื่องว่าจะเสี่ยงโชคไหมถ้าหยุดได้จะดีขึ้นเดทจบ <laughs> นะคะแต่พี่น้องวันศุกร์ยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินอยู่ยังมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินค่ะพี่น้องค่ะเนาะใครที่ขอเครดิตเอาไว้มินเมว่า จะได้รับการอนุมัตินะคะพี่น้องนะเอาละมีนายทุนด้วยนะสนับสนุนเรานะคะพี่น้องวันศุกร์ ป้าหมอว่าเป็นเรื่องปกติอย่างนี้นะคะ ย้ำเน้นในเรื่องของสุขภาพค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวนี้นะคะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรค่ะ ทักพิเศษว่า พยายามปรับตัวเองให้เกิดการสมถะสมดุลซะนะคะพี่น้องค่ะนะเดินทางสายกลางอย่าหนักนะคะอย่าหนักข้างใดข้างหนึ่งนะคะแล้วก็อย่าเบาข้างใดข้างหนึ่งนี่ก็พยายามให้เป็นตาชั่งนะคะอันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องวัน ศุกร์ค่ะทุกเรื่องในวันพรุ่งนี้เดินทางสายกลางค่ะ นะยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของโชคลาภอย่างนี้ ถ้าไม่เสี่ยงได้ก็จะโอเคถ้าเสี่ยงก็น้อยๆนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าเป็นตาชั่งถ้าจะถูกก็เสมอทุน <laughs> ว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะค่ะเอาละและมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะ พี่น้องวันเสาร์จับเหรียญจับเหรียญนะพี่น้องวันเสาร์นี่ขอมาเหรียญเหรียญ นะ โอเคได้เหรียญจริงๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะได้เหรียญจริงๆด้วยนะ พี่น้องวันเสาร์มีโอกาสเดินทางออกนอกพื้นที่ ไปทำบุญให้ทาน นะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะอย่างนี้โอเคเลยนะคะพี่น้องค่ะนะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บริวารนี่นะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ในขณะเดียวกันก็จะต้องเสียเงิน <laughs> ไปกับพาหนะนี่อย่างนี้นะคะแต่ว่าเป็นเรื่องปกติป้าหมอถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าถามว่าจะเสี่ยงดวงซื้อหวยได้ไหมก็ได้อยู่นะคะพี่น้องนะแต่ได้ไม่เยอะเนาะคือพี่น้องวันเสาร์นะก็ถือว่าดวงดีนะคะแล้วก็ได้ข่าวดีแล้วก็เดินทางนะคะอย่างนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นคือพี่น้องวันเสาร์ละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะโอเค และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรขอให้ทักดีๆนะ ทักว่าเดินทางค่ะพี่น้องค่ะนะ <laughs> ทักว่าเดินทางไม่มีอะไรไม่น่ากลัวนะเดินทางพักผ่อนนะคะ ไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยไปสอบได้ด้วยไปหาลูกค้าก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้แต่ก็ยังคงระมัดระวังในเรื่องของการเงินอยู่นะคะพี่น้องค่ะเนาะฟุ่มเฟือยไม่ได้สำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะพี่น้องวันเสาร์นี่หาเงินเก่งอะแต่ว่าเก็บเงินไม่ค่อยเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามนะคะพยายามวางแผนเข้าในเรื่องของการเงินค่ะพี่น้องค่ะค่ะในวันนี้คลิปนี้ก็อวยพรค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องของป้าหมอนะคะโชคดีนะเฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณค่ะ อวยพรเรื่องโชคลาภค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ